ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไปตะลุยหมายในบ้านคนก่อน แล้วบ่าวมีสิพาไปเบิ่ง ที่พาไปเบิ่งกลางเว็นดีกว่า หมายแรกที่บ่าวมีสิพาไปนี่คือ หมายที่ได้ยากที่สุดแหละ ตัวนี้เป็นหนูใหญ่ตัวเดียวที่ได้ยากที่สุด แล้วบ่าวมีสิเป็นซีรีส์หนูได้ยาก สิเอาเต็นท์ไปกาง แล้วก็กลางเว็นสิพาเอาธูปไปจูด เรื่องจริงครับ แล้วก็เฮาออกล่ามื้อนี้ ก็หวังว่าสิได้ล่ะพี่น้อง หมายกลางบ้าน แล้วก็รวมอยู่หมายศึกเดือด บ่าวมีไปอ้อยไว้มื้อเช้า บ่ทันบอก หมายศึกเดือด มื้อวานเฮาได้ตัวหนึ่งเนาะ มื้อนี้ไปอีก มันสิยังอยู่ประมาณสองสามตัว คันได้สองสามตัวนี้แล้ว บ่าวมีเซาล่าหม่องหั้น ก็ปล่อยมันแพร่พันธุ์ต่อไป แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้ แบบพอดีขั่ว หมายศึกเดือดไปไกลหนาวแล้วก็ แต่ว่าเฮาก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้องผม ไปลุยหมายที่ได้ยากที่สุด ที่บ่าวมีสิพาเฮ็ดเป็นซีรีส์หนูได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยากที่สุด ฉลาดที่สุด เอาเข้าไปวางไว้จ๋อขึ้นมากิน เอาเข้าไปวางไว้จ๋อขึ้นมากิน บ่มียอมขึ้นมากินทางเทิง เดี๋ยวสิเฮ็ดเส้นมันจักมื้อหนึ่ง ต้องได้พี่น้องผม หนูตัวนี้ต้องได้ เฮ็ดทุกวิถีทางพี่น้องผม บางคนก็ว่าหนูเจ้าที่ เรื่องจริงเด้นี่ เพราะว่าบ้านบ่มีคนอยู่ ไปลุย อีเกิ่งกับพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็สิว่าได้ยากถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวหมาก็เห่า คันหมาบ่เห่าก็โชคดี มันบ่ยอมมากินข้าว แต่ว่ามันใช้วิธีการ เนี่ย บ่าวมีสิพามากางเต็นท์อยู่นี่ อยู่นี่ บ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง บัดเทียบฟุก นี่ฮะ นี่ขั้วยังบักใหญ่ บ่ยอมขึ้นมา งง เหลือเชื่อ นี่เฮือนคน แต่ว่าบ่มีคนอยู่ กะมีผู้มาเช่าเป็นบางครั้ง มีผู้มาเช่าเป็นบางครั้ง บ่าวมีว่าสิเอาธูปกับเทียนมาจูดเบิ่ง แล้วก็เอาเต็นท์มากางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง มันบ่ได้ มันเกินไปแหม นี่จั่งซี้ก็บ่ออก เป็นตาออกก็ดอก อีกปัญหาหนึ่งของเฮาก็คือนี่แหละพี่น้อง ไฟ ไฟมันแจ้ง นั่น คือแจ้งทุกดวง คันแม่นบ่าวมีปิดคลิปนี่ก็แจ้ง คือจั่งกลางเว็นนี่มันเหลียวเห็นเฮา แต่ว่าหมายแบบนี้บ่าวมีว่ามันเร้าใจ แล้วก็บ่าวมีสิเฮ็ดเป็นซีรีส์ เฮ็ดเป็นซีรีส์หนูได้ยากที่สุดแหละพี่น้อง ยอมเพิ่น เพราะว่าเฉพาะตัวนี้นี่มันเดือนแล้วนะ เป็นเดือนแล้วเด้พี่น้องนี่ ที่บ่ได้ตัวนี้เลยนี่ เป็นเดือนแล้ว หนูป่าบักนัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งกลางเว็นเลยครับเด้อ เดี๋ยวเฮาสิมีพิธีขอหนูกันละ เพราะว่ามันน่าต้องได้ แต่ว่ามันเบิดข้าวสองสอบแล้ว บ่เห็นตัว นี่ฮูใหญ่มัน นี่ฮูใหญ่มัน ยามมื้อเช้ากวาดขึ้นคู่มื้อ เอาละ ขนาดหมาบ่เห่าดีนี่ กางเต็นท์แน่นอนพี่น้อง กางเต็นท์ กางเต็นท์เอากันเลยทีเดียว บ่ยอม ไปหมายศึกเดือดของเฮา หมายนี่ยังบ่มีผู้ใดลืมนะพี่น้อง เนาะ ผ่านมา 6-7 เดือนแล้ว ก็ยัง ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เกือบเดือนแม่นๆ เดี๋ยว ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ ธันวา พฤศจิกา พฤศจิกา ตั้งแต่เดือนตุลาพี่น้องผม ศึกนั่น ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา 5 เดือนผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งศึกนี่ว่ามีหยังสิได้ผลบ่ครับ หลังจากที่ผ่านมา 5 เดือนแล้ว ไปลุยกันละ 5 เดือนเป็น 5 เดือนพี่น้องผม ลุย เอิ้นผู้จัดการยันที่ไปนำกันหน่อย ไปบ่ จานแชะไปนำอยู่บ่ จานแชะ เงียบปานหมาตด ผู้จัดการไปนำบ่ ผู้จัดการ เงียบ นี่แหละพี่น้อง ส่วนเราเด้ บ่ส่วนเด้ ไอ้ตอนคุยแชทนั่น คุยดีดี ผู้ใดก็ได้ ไปพี่น้องผม ว่าบีเจสิฮู้ดีกันขับรถออกจังซี่แล้ว แปลว่าไปหมายใด ไกลก็ไปหนาวสะบั้นพี่น้องผม ยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังหนาวอยู่ บ้านเฮายังหนาวอยู่ มีแต่พี่น้องเป็นหมู่บ่าวมีอยู่นี่ บ่าวมีว่ามันยังสองสามตัว อยากไปเอาแล้วก็ดักบักขนแดงไว้อยู่หั่นสองสามหลังพี่น้องผม ไป ลุยเดี่ยวพี่น้องผม บางครั้งบางตอนอย่าว่าบ่าวมีเด้อ อาจสิร้องเพลง หนาวสะบั้นเหลือเกิน มันไกล คันไปหายิงหนูไกลๆ นี่ถามว่าบ่าวมีมักบ่ บ่มัก แต่ว่าถามว่าต้องไปบ่ ต้องไปพี่น้องผม หมายศึกเดือดนี่ ดวลกับน้องสีโถผู้ที่ถางป่าหญ้าคาเกินแปน เกินว่าน้องเขาเซาไปแล้วเดี๋ยวนี้ น้องเขาเซาไปแล้ว เขาว่าเขาได้พอแล้วว่าซั่น บ่ฮู้ว่าท่อเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เหลือแต่บ่าวมีผู้เดียว บ่าวมีเป็นผู้ไปบุกเบิก บ่าวมีก็ต้องไปปิดจ็อบพี่น้องผม บายบายแล้ว หนาวจนเปียกพี่น้องผม มื้อนี้ บาดนี้บ่าวมีใส่เสื้อแนวนี้พร้อมนี่ ผ้าร่มพี่น้อง มันบางแล้วมันหนาว บ่ได้เว้าว่าลำบากเด้พี่น้อง บ่ได้ลำบาก คันลำบากบ่าวมีบ่มา แต่ว่ามันได้เวลามันก็ต้องตื่นเพื่อพี่เพื่อน้องพร้อมนั่นล่ะ คันเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน่ะ บ่าวมีมีความรู้สึกสุขใจอะครับ ก็หวังว่าพี่น้องสิมีความสุขกับการที่บ่าวมีเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับหมายเดือดพี่น้องผม ผจญกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แล้วก็ไอ้พวกไอ้หนุ่มวัยรุ่นย่างเบิดคืนเนี่ย ดวลมาเบิดแล้ว ไทบ้านอื่นก็ดวลมาแล้ว ลุย ถึงแล้วพี่น้องผม ถึงแล้ว เสียงไปแล้วตัวหนึ่ง ไปแล้วตัวหนึ่ง ควักคากรถ รถก็มาพี่น้อง รถก็มา ตาย้าน ลี้ก่อน ลี้ก่อน หนูพี่น้อง หนู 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 หนูหมุนหญ้าคา หนูหมุนหญ้าคา มันแน่นอน มันแน่นอน แต่เก่าหนูแนวนี้แล่นแล้วสิหยุดเด้ หยุดเหลียวเบิ่งเฮาตาแดงจริงๆ มันคือบ่หยุดบุนี่พี่น้อง แล่นควักๆ หนีจากกองข้าวแม่ว่าหั่น นี่แหละครับ หมายศึกเดือดที่บ่าวมีเว้าไป มีแต่หนูน้อยพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง หนูน้อยพี่น้อง นี่ หนูใหญ่ไปไสเบิด หางตีดินตับๆ พี่น้องผม หางตีดินตับๆ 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 <laughs> ถ่ามาโดน ถ่ามาโดนตัวนี้พี่น้อง ถ่ามาโดน เบิ่งเอา เบิ่งเอา วู้ ถ่ามาโดนพี่น้องผม ถ่ามาโดนตัวนี้ ถ่ามาโดนพี่น้อง อยู่แล้วแม่นบ่ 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 ถ่ามาโดน อยู่แล้วแม่นบ่ โอเค จั่งเก็บพี่น้อง ไปหมายใหม่เรื่อยๆ อีกสองตัวจบงาน อีกสองตัวจบงาน <laughs> นี่แหละครับ คำว่าหมายศึกเดือดก็คือหมายศึกเดือด ต่อสิมาให้มีไผเป็นคู่ต่อสู้ บ่าวมีลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้ว สีโถ น้องฟุก น้องเด่น ไทบ้านนาโป่งมาเบิดแล้ว บ่าวมีก็ยังยืนหนึ่งคือเก่า นี่แหละครับพี่น้องผม หามาใส่แน่พี่น้อง อยากเจอ อยากเจอ เอา อัดกระโพกก่อน ไป มาเอาพร้อมบักขนแดงมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่าบ่าวมีได้เฮ็ดบ่วงดักบักขนแดงไว้ ไปเบิ่งกันก่อน แล้วก็อีกสองตัว บ่าวมีสังเกตว่า หนูใหญ่นี่สิมีอีกสองตัวพี่น้อง ไปยามบ่วงบักขนแดงก่อน นี่พี่น้องผม เป็นหยังบ่าวมีว่าจั่งมาเก็บเอาหนูพร้อมบักขนแดง นี่ ได้เฮ็ดบ่วงไว้นี่เด้อครับเด้อ นี่ เดี๋ยวขอแต่งจักหน่อยนะ มันมีแนวซูนอยู่ มันมีแนวซูนอยู่ บ่าวมีเฮ็ดไว้สองหลังพี่น้อง ว่านบักขนแดงมันสิแล่นอยู่นั่นแหล้ว กับฝั่งพุ้น เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเอา ใจเย็นๆ แล้วบ่าวมีสิพามาเบิ่งหมายศึกเดือด อัปเดตล่าสุดนั้นเป็นจั่งใด หลังจากที่ผ่านมา 5 เดือนพี่น้อง หลังจากที่ผ่านมา 5 เดือน หมายนี้ยังมีหนูบ่ หมายนี้ยังน่าสนใจบ่ มาเบิ่งนำกัน นี่หนูใหญ่อยู่นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้ อ่ะ โอเค บอกให้มันได้ยินเลย นี่ นับเลย นี่ตัวที่สอง คันได้ตัวนี้คือจบ หวยบ่จบแม่ เหลืออีกตัวหนึ่งทางพุ้น เก่งได้มันเก่งไป โอ้ย รถมาพี่น้อง รถมา รถมา มันย่างยาก เสียงมันดัง มันได้ยินเสียง บ่าวมีก็บ่มักถางทางซะละ ไป ไปเบิ่งเอาอีกจักตัว บ่าวมีว่าเห็นหนูบักหำโป่งตัวหนึ่งอยู่นั่นแหล้ว ไปพี่น้องลุย อยู่บ่น้อพี่น้อง อยู่บ่น้อ บ่แน่ใจ บ่แน่ใจ มื้ออื่นมาเบิ่งกัน บ่แน่ใจ แต่ว่าดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ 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 ไปหมายใหม่เลย ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม จริงๆ มันฮ้องอยู่กองนั้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งฮ้องอยู่กองนั้น แต่ว่าพอเฮายิงกองนี้แล้ว กองนั้นบ่มาดอก เดี๋ยวเบิ่งกองนี้ก่อน กองนั้นเสียดายซัลโวบ่ถืก โอ้ บ่แล่นไปแล้ว โอ้ ยังมีบักหำโป่งให้ได้ซัลโวอยู่ ไม้นี่ ยังมีบักหำโป่ง โอ้ พู้น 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 แล่นอีกแล้ว แล่นอีกแล้ว ใจเย็นๆ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ แล้วก็เป็นหยังบ่าวมีจั่งบ่เข้าไปเก็บเอาทั้งสองตัวเลย คือว่าบ่าวมีดักบักขนแดงไว้ รอให้เจ้าของมาอ้อยเข้าต่อ แล้วก็พาพี่พาน้องมายามบักขนแดง บ่ต้องห่วงพี่น้องผม เสียไปบ่ได้ว่า แต่ว่าพี่น้องเห็นแล้วเนาะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ให้เบิ่งติดขอบสนาม เจาะติดส่ำใด สดกว่านี้ก็ไปปิดเอาอยู่ต้นแล้วพี่น้องผม สำหรับคลิปสไตล์บ่าวมีเฮ็ด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ EP 2 ต่อ สุดมัน